ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตเสริมมงคลชีวิตประจำวัน โกทังคัตตวานะโสจติ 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 การข่มความโกรธได้ ย่อมไม่เศร้าโศก การข่มความโกรธได้ ย่อมไม่เศร้าโศก การข่มความโกรธได้ ย่อมไม่เศร้าโศก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์และรายงานสภาพอากาศของประเทศไทยเรานะครับผม ประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็รายงานสถานการณ์ของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งมีผลกระทบต่อการความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเรานะครับผม ส่วนใหญ่ก็โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และก็เว็บไซต์ แอร์โฟร์ไทย ดอท คอม นะครับผม แล้วก็อีกเว็บไซต์หนึ่งที่ใช้ข้อมูลอยู่เป็นประจำก็คือ windy ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับสภาพอากาศและสถานการณ์ พี เอ็ม ของ สองจุดห้า ของประเทศไทยเราประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นเรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยมีการโดยมีการคาดการณ์ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า โดยทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็น ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้มีอากาศเย็นในตอนเช้าสำหรับบริเวณยอดดอย ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและยอดภูก็ยังคงมีอากาศหนาวขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็น และระมัดระวัง อันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งนะครับพ่อแม่พี่น้อง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก ในตอนเช้าๆนะครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้ หมอกในตอนเช้าก็เริ่มหนาแน่นนะครับเนื่องจากว่าไม่มีลมเข้ามาช่วยในการกระจายหมอกนะครับผม สำหรับ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับผม ส่วนสภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมฝุ่นละอองในระยะนี้การสะสมฝุ่นละออง หรือหมอกควันบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากนะครับพ่อแม่พี่น้องและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง ดังนั้นการสะสมฝุ่นละอองก็จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมในช่วงวันสองวันนี้ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด โดยแยกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส บริเวณยอด ดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนมาติดตาม การพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภู มีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผมสำหรับทางภาคกลาง นั้นคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเราก็เคลื่อนมาติดตาม การพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผม โดยภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร และห่างฝั่งอาจจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม เราเคลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและมีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม โดยคาดการณ์ว่าบรรยากาศโดยรวมของทางภาคฝั่งอันดามันคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีและมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่ง มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม หลังจากนั้นเราเคลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยบรรยากาศของทางกรุงเทพมหานครวันพรุ่งนี้คือวันที่สองและวันที่สามวันจันทร์ที่สามกุมภาพันธ์ พบว่าคาดการณ์ว่าจะท้องฟ้าจะมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับผม แล้วก็อุณหภูมิ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนวันอังคารที่สี่กุมภาพันธ์ แล้วก็วันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์นั้น กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมี อุณหภูมิ คาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิ อยู่ในช่วง สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับผม และต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ค่อนข้างที่จะมีลมแรงเหมือนกันครับผม ประมาณ เก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับทางกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะวันอังคารครับผม ส่วนวันพฤหัสบดีที่ หก กุมภาพันธ์และศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นั้นกรุงเทพมหานครอุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการรายงานสรุปค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ผ่านมาของสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับผมโดยอาศัยข้อมูลจาก แอร์ โฟร์ ไทย ดอท คอม นะครับผม กรมควบคุมมลพิษ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ประจำวัน ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงณเวลาประกาศณเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับผม โดยมีการสรุปการคาดการณ์ประมวลผลสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับพ่อแม่พี่น้องได้พบว่า มีบางพื้นที่หรือบางจังหวัดที่มีค่าเกินมาตรฐานโดยค่าเกินค่ามาตรฐานใน ที่ประมวลมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ของ พี เอ็ม สองจุดห้า จะอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยจังหวัดที่โดยพื้นที่ของประเทศไทยที่มีค่ามาตรฐานเกินได้แก่ปทุมธานีกรุงเทพมหานคร นนทบุรีนครปฐม สมุทรสาครสมุทรปราการน่านพะเยาลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัย พิษณุโลกตากพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะครับผม โดยเรามาติดตาม การสรุปสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยแยกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้ครับพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือ คาดการณ์ว่าอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ สิบสาม พื้นที่นะครับผมโดยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดสาม ถึง หกสิบสามจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่าเฉลี่ยของ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สามสิบสามจุดแปด ถึง เจ็ดสิบหกจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม ส่วนทางภาคกลางและภาคตะวันตก โดยภาพรวมส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ค่าเฉลี่ยของ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ ถึง แปดสิบห้าจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผมส่วนทางภาคตะวันออกนั้นส่วนใหญ่ก็อยู่ในยังอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า ถึง หกสิบ หกสิบแปดจุดศูนย์ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนใหญ่อยู่ในระดับ ส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยมีค่าเฉลี่ยของ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง สี่ ถึง เจ็ดสิบ สี่จุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นบางมีพื้นที่ที่อยู่ในระดับที่มีผลต่อสุขภาพอยู่ที่หนึ่งพื้นที่นะครับผมทางภาคใต้ หนึ่งพื้นที่น่าจะอยู่แถวจังหวัดชุมพรนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยค่าเฉลี่ยของทางภาคใต้อยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง ถึง สี่สิบเอ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผมโดยภาพรวม ถ้าพูด ถ้าเปรียบเทียบกับค่า พี เอ็ม ค่ามาตรฐานคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องคือค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เจ็ดสิบสี่จุดห้า ส่วนภาคอื่นนั้นก็มีเป็นจุดๆนะครับผม โดยเฉพาะทางภาคเหนือเริ่มมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับวันนี้และมีการคาดการณ์ว่า คุณภาพของอากาศจะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้าปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มที่จะ เพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามข่าวสารของหน่วยงานราชการในสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับผมเนื่องจากว่ามีผลกระทบ ต่อสุขภาพโดยเฉพาะระบบ ทางเดินหายใจ และผู้ที่มีโรคความดันและโรคภูมิแพ้ จะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งกลุ่มเสี่ยงบุคคลที่กลุ่มเสี่ยงกระทรวงสาธารณสุขก็ได้แนะนำว่าถ้าออกมาทำกิจกรรมภายนอกก็ขอให้มีหน้ากากสวมใส่นะครับผม และก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ควรเว้นช่วงที่ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับสูงนะครับผมประจำวันโดยทั่วไปก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณเที่ยงวันจนถึงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับผม สำหรับสถานการณ์ฝุ่นละออง ของ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ในเวลา เจ็ดนาฬิกา ก็พบว่า ปริมาณเกินเกณฑ์มาตรฐานตรวจวัดได้อยู่ในช่วง สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เจ็ดสิบสี่จุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ในภาพรวมพบว่าฝุ่นละอองมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับผม โดยส่วนใหญ่ในบริเวณกรุงเทพมหานครจะเป็นสีส้มนะครับผมคือหมายความว่าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ในช่วงเช้านี้ไม่มีสีแดงนะครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ตอนหนึ่งทุ่มกรุงเทพมหานครมีสีแดงนะครับค่อนข้างอันตราย หนาแน่นนะครับผมอยู่แถวบริเวณสวนจตุจักรพื้นที่หนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่โดยภาพรวมของวันนี้ของกรุงเทพมหานคร จะมี พื้นที่ที่เป็น ค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่ามาตรฐานที่ได้ตั้งเกณฑ์เอาไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสำหรับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับผมประเทศไทยเรามีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ในช่วงเวลาเที่ยงวันของวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ได้พบว่าเชียงรายอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เชียงใหม่ ยี่สิบแปด พิษณุโลก สามสิบสอง นครพนมประมาณ สามสิบสอง ขอนแก่น สามสิบสอง อุบลราชธานี สามสิบสอง นครราชสีมา สามสิบสอง แล้วก็กรุงเทพมหานคร สามสิบห้า นะครับผม ชุมพร สามสิบ องนครศรีธรรมราชก็ สามสิบ องศาเซลเซียส ในช่วงเวลา สิบสอง นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสปป.ลาวนั้น อุณหภูมิก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันครับ ในช่วง เวลาประมาณ สิบสอง นาฬิกา โดยพบว่าทางตอนเหนือ ก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส หลวงพระบาง สามสิบ องศาเซลเซียส เวียงจันทร์ สามสิบ ท่าแขก สามสิบสอง อัตตปือ สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ ในช่วงเวลาประมาณ สิบสอง นาฬิกา เรามาติดตาม การคาดการณ์อุณหภูมิ โดยอาศัยข้อมูลจาก windy ดอท คอม ในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกา สำหรับประเทศไทยและสปป.ลาว ก็พบว่า ในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกา อุณหภูมิก็ยัง ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับผม เมื่อเทียบกับวันที่ผ่านๆมา คือเชียงราย ยี่สิบสี่ เชียงใหม่ ยี่สิบสี่ พิษณุโลก ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ขอนแก่น ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส นครพนม ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุบลราชธานี ยี่สิบหก องศาเซลเซียส นครราชสีมา ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส และก็ทางชุมพร ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส นครศรีธรรมราชก็ในช่วง หกโมง หกโมงเย็นหรือ สิบแปด นาฬิกาก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส นะครับผม เรามาดูติดตามดู บรรยากาศของทางสปป.ลาวนะครับผม ทางตอนเหนือก็น่าจะอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส หลวงพระบาง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เวียงจันทร์ก็เท่ากัน เวียงจันทร์ท่าแขก หลวงพระบางอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส นะครับ ในเวลา หกโมงเย็น อัตตปืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส นะครับ พ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามสภาพอากาศ ในช่วงเวลาเที่ยงคืน เราต่อวันที่สอง อาทิตย์ที่สอง กุมภาพันธ์ โดยเที่ยงในช่วงเที่ยงคืนพบว่าเชียงรายอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส เชียงใหม่ สิบเก้า องศาเซลเซียส พิษณุโลก ขอนแก่น นครพนม อุบลราชธานีอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส นครราชสีมา ในช่วงเที่ยงคืนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานคร ในช่วงเที่ยงคืนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ชุมพรอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส นครศรีธรรมราชอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส นะครับ พ่อแม่พี่น้อง ส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วงเที่ยงคืน อุณหภูมิทางตอนเหนือก็อยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส หลวงพระบาง สิบแปด องศาเซลเซียส เวียงจันทร์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ท่าแขก ยี่สิบ องศาเซลเซียส อัตตปือ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส นะครับผม อากาศกำลังพอดีครับสำหรับช่วงค่ำคืน ของประเทศไทยและสปป.ลาว เรามาติดตามในช่วงเวลาประมาณ หกโมงเช้ากันครับพ่อแม่พี่น้อง หกโมงเช้าคือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ หกโมงเช้า สภาพอุณหภูมิของประเทศไทยและสปป.ลาว ในช่วง หกโมงเช้าพบว่าเชียงรายก็ค่อนข้างหนาวครับผม สิบสี่ องศาเซลเซียส เชียงใหม่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส พิษณุโลก สิบแปด องศาเซลเซียส นะครับผม นครพนม สิบแปด องศาเซลเซียส ขอนแก่น นครราชสีมาอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียส อุบลราชธานีอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครยังอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ชุมพรทางภาคใต้ ชุมพรกับนครศรีธรรมราชอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส นะครับผม ส่วนสปป.ลาวในช่วง หกโมงเช้าของวันที่สอง อาทิตย์ที่สองนั้น ทางตอนเหนืออยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียส หลวงพระบางอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส เวียงจันทร์อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศานะครับพ่อแม่พี่น้อง ท่าแขก สิบแปด องศา อัตตปือ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ครับผม โดยสรุปโดยภาพรวมของทาง บรรยากาศของประเทศไทยและสปป.ลาวในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ ในช่วงตอนกลางวันอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการออกไปทำกิจกรรมข้างนอก เนื่องจากว่าอุณหภูมิสูงขึ้น คือหมายความว่า ยู วี รังสี ยู วี ก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ในช่วงค่ำคืนอากาศก็ยังหนาว หนาวเย็นอยู่นะครับ ก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวัง ต่อสุขภาพนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการเปลี่ยนแปลงของอากาศในช่วงนี้ โดยมีการคาดการณ์ว่าในช่วง วันที่สี่ เป็นต้นไปสภาพอากาศก็จะเริ่มมีความหนาวเย็นเพิ่มมากขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนช่วงนี้อากาศก็โดยภาพรวมก็อุ่นขึ้นนะครับ แต่ตอนช่วงช่วงประมาณตอนเช้าตรู่หรือช่วงประมาณตีห้าถึงประมาณ เจ็ดแปด โมง ช่วงนี้ก็ยังมีอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นและก็มีหมอกด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องที่สัญจรในช่วงตอนเช้าเพิ่มความระมัดระวังเนื่องจากบางพื้นที่อาจจะมีหมอกถึงหนาและก็หนามากด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศแบบสรุปประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาและมีข้อควรระวังคือขอให้ประชาชน ในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็นและระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศแห้งรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพสรุปของประเทศไทยโดยแยกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้ครับผม ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ต่ำสุดที่ สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส บนยอดดอยยังมีอากาศหนาวเย็นคือ ห้าถึงสิบห้า ในช่วง ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบห้า ต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส บนยอดภูก็มีอุณหภูมิยังค่อนข้างหนาวเย็นอยู่ คือ เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคกลางนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส นะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนคลื่นลมตามแนวชายฝั่งก็มีน้อยกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนห่างฝั่งอาจจะมีสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ในช่วง ต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคใต้นั้น ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า และมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ถึงสาม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีคลื่นลม มีคลื่นทะเลสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน หรือฝั่งตะวันตก คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส โดยคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นตามแนวชายฝั่งน้อยกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบการพยากรณ์และรายงานสภาพอากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม